มีกันอย่างนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ค่ะ วันนี้ขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 ปีวอกเช้านี้เช่นเคยนะคะ อยู่กับคุณตาพิภูและดิฉันไบรท์พิชยทันค่ะ
วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์แล้วนะครับข่าวสารมากมายมีหลายเรื่องหลายความคืบหน้าที่ต้องตามกันต่อก็เดี๋ยวเพลิดเพลินแล้วก็ยิ้มไปกับเรายามเช้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องแรกวันนี้ที่ต้องไปกันก่อนจริงๆนะครับหลายคนรอคอยมานานหลายคนตั้งคำถามณวันนี้เป็นทางการแล้วนะครับว่าประเทศไทยของเรากำลังจะมีสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 ครับ เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้ออกแถลงการเรื่องการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชระบุว่าตามที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2556 เป็นเหตุให้ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชว่างลงบัดนี้มีพระราชโองการโปรดสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก รัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้สนองและดำเนินการเพื่อให้มีพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่เป็นไปโดยความเรียบร้อยตามพระราชประเพณีต่อไปจึงแถลงมาเพื่อทราบโดยทั่วกันครับ
การสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 นั้นเป็นไปตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะคะที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมค่ะในส่วนของมาตรา 7 เดิมเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าในกรณีที่ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชว่างลงให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคมเสนอนามสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชข้อความเดิมเขียนอย่างนี้นะคะแต่มีการแก้ไขเป็นพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่งและให้นายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการค่ะ เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ให้สัมภาษณ์หลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะถึงการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ค่ะท่านนายกก็บอกว่ามีการดำเนินการตามขั้นตอนพิจารณารายชื่อผู้ที่ได้รับคัดเลือกท่านนายกบอกว่ามีการเสนอรายชื่อ 5 รูปหลังจากนั้นก็ขึ้นทูลเกล้าไปแล้วขณะนี้ก็ได้รับแจ้งว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นสมเด็จ